จำไว้ดีๆยิ่งในฐานะเสขบุคคลผู้ยังไม่ถึงอรหัตผล ยังไม่ถึงสูงสุด เรายังรู้อยู่ว่าเรายังมีจิต ตัวที่มันยังไม่สะอาดสมบูรณ์ ยิ่งเราแค่โสดาบันแค่สกิทาคามี เรายิ่งอย่าประมาท ถ้าไปในฐานอนาคามีบ้าง ซึ่งประโยชน์ตนได้มากแล้ว เหลือประโยชน์ ที่สำหรับจะทำให้ตนอีก เพียงแต่ในภพในจิต ซึ่งแม้ว่าพระอนาคามีที่แท้จริงแล้ว สมบูรณ์เป็นพระอนาคามีบุคคล เป็นผู้ที่เด็ดขาดตัดในกามราคะปฏิฆะสังโยชน์สิ้นเกลี้ยงจริงๆ ไม่เวียนกลับมาสู่โลกแน่นอน ที่เราจะไปที่ได้ เอากับโลกเขาอย่างงนอย่างนี้มันปล่อยมันไม่เอาจริงๆโลกเนี่ย นะไม่ใช่เราแกล้งได้ยินภาษาได้รู้ทฤษฎีแล้วอย่าแกล้งอย่าหลงตัวว่าตัวเองหมดแล้วโลกเนี่ย ไม่ลำบากแล้วอะไรเงี้ยมันไม่ลำบากได้อนาคามีพอเริ่มต้นสกิทาคามีในสู้โลกมาอย่างแข็งแรง สู้ต่อสู้มาสำคัญเถอะ พระสกิทาคามีเป็นผู้ที่จะต้องเรียนรู้กามเรียนรู้โลกธรรมเรียนรู้สรรเสริญเรียนรู้การ ต่อสู้อย่างภาวะอย่างโลกอย่างสังคมของมนุษย์นี่เลย แล้วเราก็อยู่เหนือมันอย่างรู้เท่าทันขึ้นมาพระสกิทาคามีนี่ทำจนกระทั่ง เห็นจริงเห็นจังว่าโลกนี่มันมีเหลี่ยมนั้นเหลี่ยมนี้มันทำอะไรเราไม่ได้อะพระอนาคามีจะเห็นชัดเจน สู้ได้ โลกนี่อยู่กับเขาอย่างสบาย แต่เศษจิต ตัวถือตนถือตัวจะอยู่ก็ไม่สบายก็ตัวที่ตัวเองถือตัวมีมานะ มีทิฏฐิบางทีข้างนอกอาจจะยอมเขา เราเองเราอยู่ในฐานะอย่างนี้ข้างนอกมันยอมให้อย่างโน้นอย่างนี้ไปแต่ใจเราไม่ยอม ยึดมั่นถือมั่นถือตัวถือตน ไม่พยายามวิเคราะห์วิจัยหาเหตุผลที่จริง ปลดปล่อยไม่จริงบางทีตัวเองผิดจริงๆเลยซ้ำแต่ก็ไม่ยอม อย่างเงี้ย มันมีอยู่ได้สำหรับพระอนาคามี มันถือตัว แต่ก็มีส่วนดีดีส่วนตัวที่มันไม่หลงโลก ในฐานกามตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรเนี่ยกามราคะเนี่ยเราอยู่เหนือมันอะไรยังไงยังไงเราก็ไม่ไปเสพ เราไม่ไปหลงสุขอีกแล้ว แต่ในใจของเรานะก็ยังมีตามฐานะบางคนยังหยาบอยู่เยอะ บางคนก็ละเอียดละออยิ่งละเอียดละออไปเท่าใดก็ยิ่งไม่เวียนกลับ เราจะไปเสพโลกเราจะไปคลุกคลีเราจะไป หลงว่าเป็นสุขเป็นอะไรอะไรอีกมันไม่ละอาการมันอ่อนจริงๆจิตมันเป็นจริง จิตมันอ่อนมันไม่เสพมันไม่ติดมันไม่คุ้มกับการที่จะไปลงทุนน่ะมันเห็นแน่ๆเลย เราจะไปเสพทำไมแต่ก่อนนี่เราลงทุนจะตายจะเป็นโอ้ยกว่าจะได้กินอร่อยกว่าจะได้เสพโน่นเสพนี่กว่าจะได้วุ่นวายยิ่งหยาบๆกว่าจะไปมีคู่ สมสู่ผู้หญิงผู้ชายลงทุนลงแรง หลอกกันล่อกันยั่วกันยวนกันเรียกร้องกันยิ่งกว่าดอกไม้เปล่งสียิ่งกว่า สัตว์ตัวผู้หมดเวลาจะถึงเวลาหรือสัตว์ตัวเมียเวลาจะถึงเวลานี่ทั้งมีทั้งกลิ่นทั้งสีทั้งรสยั่วยวนเรียกตัว คู่ให้คู่มาหาอะไรต่างๆนานามีสารพัดแหละ สัตว์โลกมันก็เป็นอย่างนั้นมาแต่ไหนแต่ไหน ลงทุนลงแรง พอเวลาเรารู้แล้วเราไม่ลงหรอก จะไปลงทุนลงแรงอะไรกัน ป่วยการไม่คุ้มเอาแรงงานเหล่านี้มาทำงานทำประโยชน์ให้คุณค่าคนอื่นเราจะรู้ชัดรู้เจนเลยเป็นความประเสริฐของมนุษยชาติเรื่องการสมสู่เรารู้แล้วโอ้คนสมสู่มีเยอะกิจนี้เป็นกิจของคนต่ำ เป็นกิจของชาวบ้าน ชาวบ้านหรือว่าชาวโลกหรือสัตว์โลกมันทำ ปล่อยเขาเถอะกิจอย่างนี้นะเราทำกิจที่สูงกว่านั้นเป็นกิจที่จะสอนเขาทำงานไอ้ที่มีคุณค่าที่มีประโยชน์ให้แก่มนุษยชาติเขาเป็นกิจที่ดี ดีกว่าเห็นชัดๆเลยเราจะไม่เสียเวลาเราจะไม่เสีย กิจกรรมเราจะไม่เสีย แรงงานเราจะไม่ไปเสียความคิด ทุนรอนที่ควรจะมีควรจะใช้ก็ควรจะเอามาเสียมาจ่ายในทางที่จะสร้างสรรค์มนุษย์ที่ให้ดีขึ้นยิ่งพลโลกมันท่วมโลกก็เห็นเหตุผลอยู่ชัดๆเราจะไปสร้างคนขึ้นมาให้มันทับถมโลกทำไม